ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนนะครับ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับทำให้เสียงของการลงรองพื้นของวิดีโอนี้นะครับ ขาดหายไปบ้าง เดี๋ยวเราจะพากย์เพื่อที่จะให้ทุกคนดูกันต่อไป รองพื้น Koh Gen Do นะครับ เป็นรองพื้นที่เราสนใจมากๆเลย เพราะว่าเห็นว่ารองพื้นแบรนด์นี้มีมานานกว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ดาราฮอลลีวูดหลายคนเลยครับ ที่เลือกที่จะใช้แบรนด์นี้นะครับ โดยที่ไอดอลของเราที่เราชอบการลงผิวของเขามากเลย ก็คือ Blake Lively นะครับ หรือจะเป็นนางเอกที่แบบว่าเจ้าบทบาทอย่างแอน แฮทเวย์ก็ยังมีที่เลือกที่ใช้รองพื้นตัวนี้นะครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแบบว่าเอออยากลองรองพื้นตัวนี้อะว่ามันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะเก็บผมซับหน้าของเราไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะแบบเตรียมตัวให้พร้อมกับการลงรองพื้นของเราเนาะอันนี้คือหน้าที่ลง skin แคร์แล้วก็กันแดดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้จะไม่ลง primer เลยนะครับแล้วก็ไม่ลงพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็น shimmer ต่างๆนะครับเพราะว่าจะดักดูประสิทธิภาพของมันจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงเห็นเขาว่ามันผิวฉ่ำวาวนักฉ่ำวาวหนานะเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าเขย่ารองพื้นกันก่อนเนาะเพราะว่าทุกครั้งก่อนใช้ก็จะต้องเขย่าก่อนเพื่อที่จะให้มัน mix well นะครับเพื่อที่จะเดี๋ยวมาลองมาดูเนื้อกันก่อนว่าเนื้อของตัวนี้พอเราลองมาบีบแล้วมันเป็นยังไงกันนะมันจะข้นจะเหลวหรือจะเป็นยังไงจากที่ดูด้วยสายตานะครับผมมองว่ารองพื้นตัวนี้ดูแบบเหลวดูแบบ runny มากๆทุกคนลองดูสิกล้องไม่โฟกัสนะครับโฟกัสนิดนึงโอเคทุกคนเห็นไหมมันไหลมันไหลเลยครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่การลงรองพื้นด้วยมือก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเนอะโดยมากผมจะไม่ค่อยลงนะเพราะว่าผมลงไม่ค่อยเก่งแต่วันนี้จะลองลงด้วยมือนะถ้ามันดีจริงผมจะต้องลงได้สวยแหละ <laughs> ทุกคนดูสิดูจากการเกลี่ยด้วยมือดูไม่เป็นอุปสรรคเลยเนอะดูมันเกลี่ยแล้วมันไปขนาดที่เราไม่ใช้ primer เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันดูกลืนเข้ากับผิวเนอะจะว่าไปรองพื้นสีนี้ก็กับผิวผมก็ถือว่าพอดีพอดีเลยนะครับผมใช้เป็นเบอร์หนึ่ง สอง สามอืมตอนแรกคิดว่าจะอ่อนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนดูตรงที่เป็นบริเวณหนวดนะครับว่าดูแล้วไม่เป็นคราบนะทุกคนขนาดใช้มือเพราะปกติอะผมจะไม่ค่อยกล้าใช้มือกับบริเวณหนวดเลยอะมันจะชอบเป็นคราบอะไรเงี้ยแต่จะเห็นว่าตัวเราใช้มือเองมันก็ไม่ได้ดูปกปิดอะไรมากเนาะดูแบบว่าให้ลุคแบบ sheer finish นิดนึงแบบว่าเออดูเป็นผิวๆดูไม่แบบปกปิดอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับทุกคนดูสิเห็นไหมเห็นความเงาของเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้ไหมอืมโดยรวมผมว่าโอเคกับการลงด้วยมือเลยนะถือว่าแบบผมทำได้อะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ กับการลงรองพื้นด้วยแปรงสุดโปรดของผมนะครับ ก็คือแปรง Real Technique Buffing Brush นะครับ ไม่ว่าจะซื้อตัวไหนผมก็มักจะโปรดตัวนี้ที่สุดเนาะ ไม่รู้ทำไม ใช้มาหลายปีมากๆทนมาก นี่นะครับ จะเป็นการลงรองพื้นด้วยแปรงเนาะ ผมจะเลือกลงบริเวณ V-line ก่อน เพราะว่าเป็นผิวหนังที่ค่อนข้างจะหนากว่าบริเวณข้างในเนาะ ทำให้ จุดที่มันควรจะหนาก็คือตรงที่มันผิวหนังที่มันหนาเนาะ ตรงที่มันบางๆเราก็จะลงบางๆ ผิวเราจะได้ดูดูลุคเหมือนว่าเราแบบ เออแต่งหน้าไม่หนามากอะไรเงี้ยครับ ทั้งที่จริงๆก็คือรองพื้นสองพัมเนาะ อืม <laughs> ไม่รู้ยังไง เห็นไหมครับว่าแปรงเกลี่ยเราก็ดูไม่เป็นเส้นด้วยนะ แปรงเกลี่ยง่าย แล้วผมดูจากดูจากตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันดูปกปิดมากกว่าการที่เราใช้มือนะ ดูสิ เนี่ยปกติเนี่ย เห็นไหมผมใช้เนี่ยไม่ไม่ขึ้นคราบเลยขนาดเราใช้การบัฟเลยด้วยนะด้วยนะ ถ้าผิวไม่ดีหลังๆผมก็ไม่ค่อยกล้าบัฟมากบางทีมันขึ้นคราบอะแต่เจ้าตัวนี้ไม่ขึ้นเนาะ แต่จะเห็นว่า เอ่อรอยแผลตรงตรงที่ผมโกนหนวดอะครับ มันก็จะยังปิดไม่ได้เป็นรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ตบเพิ่ม นะครับ มาต่อกันที่เป็นการลงรองพื้นที่ผมโปรดปรานที่สุดนะครับ ใช้เกือบทุกวัน คือการลงด้วยฟองน้ำมันง่ายอะครับ แต่ว่าเราไม่รู้นะกับรองพื้นตัวนี้มันจะง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นรองพื้นเป็นการลงด้วยฟองน้ำของ Beauty Blender แบบชุบน้ำนะครับ ดูสิครับทุกคน จากที่ผมดูแล้วว่าจากวันนั้นที่ผมแบบ เออลองลงนะ ผมรู้สึกว่ากลายเป็นว่าทำไมฟองน้ำอ่ะมันทำให้รองพื้นตัวนี้มันดูกองๆอะครับ มันดูแบบ เยอะไปอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้เวลาในการเกลี่ยนิดนึงมากกว่ามากกว่าการใช้ทั้งมือแล้วก็แปรงอะเออผมก็แปลกใจนะ เพราะปกติตัวไหนผมใช้ฟองน้ำอะมันก็แบบจะ work หมดอะไรอย่างเงี้ย เออแต่เจ้าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่านะ ใช้มือก็ work แต่เราเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดใช้มือเพราะขี้เกียจมือเปื้อนส่วนมากก็อาจจะเป็นแปรงครับผมว่าถ้าผมจะเลือกลงด้วยรองพื้นตัวเนี้ย เพราะเห็นไหมว่ามันจะมีความกองๆนิดนึง ต้องแบบใช้เวลาทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเลยนะเจ้าฟองน้ำเนี่ย ลงอะไรก็ดีแต่ทำไมลงตัวนี้ มันแบบเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมา close up ให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผิว เห็นไหมครับว่ามันจะมีความเงาเล่นแสงนะครับ ไม่ matte นะครับ อันนี้คือลงรองพื้นเฉยๆนะ ยังไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์อะไรเลยนะครับ ผมว่าผมโอเคนะกับทั้งใต้ตรงใต้ตาเนี่ย ถ้าผมเนี่ยผมเองอาจจะไม่ลงคอนซีลเลอร์เพิ่มนะ แต่รอยสิวที่มันเป็นชัดๆ ตรงที่เป็นหนวดอะอาจจะลงนิดนึง แต่ทุกคนดูสิมันจะเรียบเนียนไม่ขึ้นคราบเลย โดยรวมสวยมากเลยครับ เอออาจจะต้องตบนิดนึงนะ โอเค ครับ ก็นี่ก็จะเป็น finish look นะครับที่ได้โดยที่ผมไม่ใช้ ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะฮะที่เป็น shimmer เพราะอยากให้ทุกคนนะเห็นจริงๆว่ารองพื้นตัวนี้มันให้เอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการปัดแก้มการ contour นะครับ ก็จะใช้เนื้อ matte เท่านั้นนะ โดยที่ เอาจริงๆนะผมก็รู้สึกพอใจมากเลยอะกับ finish look แบบนี้เนาะ เพราะมันดูเป็นผิวสบายผิวแม้กระทั่งเราใช้รองพื้นเยอะมากแค่ไหนก็ตามแต่จริงๆเราใช้เบากว่านี้ก็ได้นะ เพราะในชีวิตประจำวันอ่ะผมก็จะไม่ได้แต่งหน้าขนาดนี้ไม่ได้ปกปิดขนาดนี้ไม่ได้ contour ขนาดนี้ อันนี้คืออยากให้ทุกคนเห็นเฉยๆว่าเราลง makeup ไปแล้วกับตัวรองพื้นตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง ผมว่ามัน blend ได้ดี ทุกอย่างมันโอเคเลยอะแต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูแหละครับว่าผลลัพธ์ในระหว่างวันที่เราใช้อะมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บฟุตให้นะครับว่าในระหว่างวันมันเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
ครับ ก็อัปเดตกันนะ ตอนนี้ประมาณ ทุ่มสิบหกนะครับ เราแต่งหน้าเสร็จกันไปตอนประมาณเที่ยงฮะ นี่ก็ประมาณสัก เจ็ดชั่วโมงสิบหกนาที หน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเนาะเงา ถ้าใครที่ชอบหน้าฉ่ำก็คงน่าจะยังชอบนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบไม่น่าไม่ไม่ชอบหน้าฉ่ำอาจจะต้องซับมันนิดนึง แต่สำหรับเราเราชอบนะประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่สังเกตได้เลย คือเรารู้สึกว่าไม่ drop เราก็รู้สึกได้เลยว่าตรงที่เป็นหน้ากากอ่ะ มันวันนี้เราใส่หน้ากากเนาะเราไปเราไปอีเกียมันก็แบบเดินใส่หน้ากากตลอดเวลา เรารู้สึกว่าตรงนั้นมันไม่ขึ้นคราบเนาะ เดี๋ยวเราจะ close up ให้ดูอีกทีนึงโดยรวมเราตอนนี้เราพอใจ แต่ว่าเดี๋ยวหมดวันเราค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงว่าเราควรตำหรือไม่ควรตำนะ
ครับผมวันนี้ก็กลับกันมานะครับ มาถึงบ้านตอนนี้เวลาทั้งหมด สี่ทุ่มสิบสามผมแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยง โหก็เกือบก็เกือบจะสิบสองชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ สิบ สิบกว่าชั่วโมงได้ไหมเออ วันนี้ผมก็เลยจะมาสรุปกันนะว่ารองพื้นตัวนี้ครับว่าจริงๆแล้วคุณลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องแรก ในเรื่องของการควบคุมความมันนะครับ ผมมองว่ารองพื้นตัวนี้ไม่ควบคุมความมันนะครับ แต่ก็ เป็นความมันปกติหน้าผมไม่ได้มันอะไรเพิ่มวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ primer อะไรที่ในการช่วยควบคุมความมัน ความมันก็จะอยู่ระดับนี้ครับ อันนี้คือหน้าที่ไม่ได้ซับมันไม่ได้ซับเหงื่ออะไรเลยนะครับ หน้านี้เลยอย่างเดียวตั้งแต่เที่ยง ก็จะได้ความเงาประมาณนี้ ใครยังชอบหน้า glow glow ก็อาจจะชอบแต่เป็นผมผมว่าซับสักหน่อยก็จะดีครับ เรื่องของความติดทนเกินคาดมากๆ เพื่อนๆปกติรองพื้นเนื้อน้ำที่สบายผิวให้ลุคแบบว่าผิวๆมันจะเราไม่ได้คาดหวังเรื่องความคงทนกับมันเท่าไหร่นักอะครับ เรื่องของความคงอ๋อผมพูดข้ามไปนิดนึงเรื่องของความควบคุมความความมันน่ะ ผมให้มันอยู่แค่ประมาณสัก หกเต็มสิบก็พอเนอะเพราะว่ามันไม่ได้คุมความมันอะไรมาก ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ในเรื่องของความทนเนี่ย ผมมาให้ไปเลยเก้าเต็มสิบเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่คาดหวังกับมันเลยเรื่องว่ามันจะทน เพราะว่า เนื้อก็น้ำเป็นผิวสบายผิว
แล้วก็ให้ลุคฉ่ำๆ ปกติรองพื้นพวกนี้เราก็คาดหวังว่าอาจจะอยู่สักหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเต็มที่แล้ว อันนี้ลากยาวมาได้ถึงสิบกว่าชั่วโมงก็ถือว่าเขาเก่งมากเลยอะครับเนี่ยดูสิ ที่ว่าติดทนนะครับ สังเกตได้ว่าแก้มเราก็ยังอยู่นะครับ อันนี้คือไม่ได้เติมอะไรเลย แก้มยังอยู่นะครับ ทุกคนดูสิ มัน work มากเลย ทีเนี้ย ถ้าเรื่องความติดทนนะผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะ เราลองมาดูกันไหมว่าถ้าเราซับ ความมันออก รองพื้นมันจะยังอยู่ไหมนะครับ จะบอกก่อนว่า อ๋อ ก่อนจะซับมันผมจะบอกก่อนว่า ผมใส่แมสเกือบทั้งวันเลยอะ ไม่มีรอยแมสนะครับ ไม่มีรอยแมสที่มันเป็นรอยคราบหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย เฮ้ย เราปลื้มว่ะ อันเนี้ย เกินคาด เดี๋ยวลองซับนะ ปกติผมจะไม่ค่อยได้ซับด้วยกระดาษซับมันนะครับ ผมก็จะใช้ทิชชู่ซับนี่แหละ ผมว่ามันก็เพียงพอแล้ว ใช้ซับๆนะ ไม่ถูนะ มีรองพื้นนะครับ ติดมาที่ทิชชู่ ปริมาณประมาณหนึ่ง พอรับได้ โอเค ผมจะซับประมาณนี้ ขออนุญาตดูกระจกไปด้วย อืม จากที่ดูๆนะครับ ผมมองว่ามันยังเรียบเนียนอยู่เลยอะ ดูดิ พอซับออกมาแล้วอะ หน้ายังเด้งอยู่เลยอะ นี่ contour อยู่นะครับ ปัดแก้มอยู่ นะครับ ทุกอย่างก็ยังอยู่ อาจจะมีหลุดบ้างตามขอบๆครับ ที่ผมสังเกตนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เหงื่อออกอะ วันนี้มันร้อนมาก ร้อนมากๆ เหงื่อออกแบบ ออกหงุดหงิดอะ เออ แต่เราพยายามจะไม่ทิชชู่ซับเลยนะ ปล่อยให้มันเหือดไปเอง ดูดิ พยายามแค่ไหน เราเลยมองว่าตัวเนี้ย ผิดคาด เราให้ความทนทานอยู่ที่ เก้าเต็มสิบ เลยนะครับ เรื่อง drop ทุกคนดู แม้ว่าตอนหน้ามันก็ไม่หมองครับ ไม่ drop แล้วก็เนี่ย พอซับมันปุ๊บ หน้ากลับมาฉ่ำมาเด้งเหมือนเดิมเลย โดยที่ไม่ drop เพราะฉะนั้นเรื่องของ drop อะ ผมมองว่าไม่ drop เลยนะ ผมให้เรื่องคะแนนความที่มันไม่ drop เนี่ยแบบ เก้าเต็มสิบ เลยอะ อาจจะมีหมองๆบ้างตรงหน้าผากตรงช่วงที่มัน มัน มันหลุดไปบ้างอะครับ มันก็เลยจะดู drop ลง แต่ว่าจริงๆ เนื้อรองพื้นมันไม่ drop นะ เฮ้ย ปลื้ม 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 ปลื้มตัวนี้มากนะครับ ความคุ้มค่าคุ้มราคา ผมได้รองพื้นตัวเนี้ย คือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมซื้อที่พารากอน มันอยู่ราวๆราคา พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ว่ามันเซลล์อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ พันหกร้อย กว่าบาท แล้วผมอ่ะก็ใช้ เอ่อ คะแนนใน card อะครับ ไปอีก อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ พันสี่ร้อย ผมได้มา พันสี่ร้อย อ่ะ แต่ถ้าคุณได้ตอนที่มันไม่เซลล์ไม่อะไรก็ พันแปดร้อย ใน สามสิบมิลลิลิตร รองพื้นติดทนแบบนี้ใช้ชีวิตได้ทั้งวัน ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะกับการใช้ คือซื้อได้เลยอ่ะ สำหรับผมผมมองไม่เห็นว่า รองพื้น drugstore จะทำได้แบบนี้ ตรงที่ว่าไงรู้ไหมรองพื้น drugstore อ่ะคือมันมักจะเป็นเนื้อ matte ไม่ค่อยฉ่ำนะครับ เป็นเนื้อ matte ก็อาจจะติดทนกว่าอะไรเงี้ย มันก็จะดูไม่ผิวเท่านี้ แต่อันนี้มันเป็นผิวด้วย แล้วก็ติดทนด้วย แล้วก็ไม่ drop ด้วย ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ผมให้ประมาณ อาจจะสักแปดก็พอ เพราะว่าจริงๆก็ถ้าเราได้ drugstore ในในในคุณภาพเท่านี้เราก็จะโอเคไง แต่ว่าตอนนี้เราเองก็ยังหา drugstore แบบคุณภาพเท่านี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีตัว L'Oreal True Match นะครับ ตัวนั้นผมก็ชอบนะ แต่ว่ามันก็ระหว่างวันมันก็มีหมองบ้างเล็กน้อยไม่มาก แต่ว่าตัวนี้มันแทบไม่หมองเลย แล้วก็ติดทนด้วย ตัวนั้นก็ไม่ทนเท่าตัวนี้ด้วย ถ้าถามว่าควรจะควรที่จะซื้อไหม ผมว่าขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ ใครชอบใครผิวมัน หรือผิวแห้งก็ได้ ชอบผิวฉ่ำผิว glow ติดทน ซื้อใช้ได้เลยนะครับ budget ถ้า budget นี้คุณคิดว่ามันแบบเหมาะสมกับคุณเนาะซื้อใช้ได้เลยผมว่าเหมาะ เหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะคนที่ชอบงานผิวนะ ตัวนี้ไม่ปกปิดมาก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบบ full coverage queen นะคือ buy buy ตัวนี้ไป เพราะตัวนี้ไม่ได้แบบปกปิดมากสำหรับรอยเล็กๆ น้อยๆ เขาก็ปกปิดได้ ผมว่าโดยรวมทำให้ complexion โดยรวมดูดี ดูเป็นผิวสวย ดูเป็นผิวคุณหนูครับ ใครชอบลักษณะแบบนี้จัดจัดการตามไปเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบรองพื้นที่ matte coverage หนักๆ คุณ bye ไปเลย เพราะตัวนี้ไม่เหมาะกับคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สรุปโดยประมาณนี้เนาะ ถ้าหมดอ่ะ เป็นรองพื้นที่ผมคิดนะว่าถ้าหมดผมคงจะซื้อซื้อต่อนะ เพราะมันแบบมันเยี่ยมมากเลยอะแต่ว่าก็กว่าจะหมดก็คงจะนาน เพราะเป็นคนใช้รองพื้นไม่เยอะ วันนี้ใช้เยอะกว่าทุกวันนะ วันนี้ผมใช้สองพัมปกติรองพื้นเราก็ใช้ครึ่งพัมหรือไม่ก็พัมเดียว เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการปกปิดมาก แต่ด้วยความวันนี้ผมถ่ายคลิปให้ดูด้วยไง ผมก็อยากจะเห็นประสิทธิภาพว่ามันแบบมากสุดประมาณไหนยังไงเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพจ Warren Comfy ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรีวิวเครื่องสำอางตัวไหนนะครับ ก็เม้นกันมาหรือหลังไมค์กันมาก็ได้ ผมเองก็ถ้ามีหรือว่ามีโอกาสได้ลองผมก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูเช่นเคยนะครับ วันนี้มีอะไรที่ติชมยังไงก็ขอน้อมรับไว้ทุกทุกอย่างนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก่อนปิดคลิปก็มา close up ให้ดูนิดนึงครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีหลุดไปบ้างแล้วเนอะเป็นรอยสิว ซึ่งมันจะสไลด์ง่ายกว่าตัวจุดอื่นนะ อันนี้หลุดนะครับ ตรงขอบขอบหน้าที่ผมบอกคุณว่ามันจะหลุด เพราะว่าด้วยความที่เหงื่อมันไหล บางทีเราเอามือไปโดนก็จะหลุด แต่ตรงอื่นนะดูดิ ตรงเนี้ย complexion ยังดีอยู่เลยนะครับ นี่ครับ complexion ตรงนี้ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ เห็นไหมแต่จะมองมองนิดนึงตรงช่วงขอบหน้านิดนึงเนาะ เพราะมันมีเหงื่อแล้วเราก็อาจจะโดนด้วย